มาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเข้าตอกครับ เข้าจั่งใดมันจั่งสิหมาน เข้าจั่งใดมันจั่งสิอาถรรพ์ครับ วิธีเข้าตอกนี่ อันนี้สูตรเข้าตอก ให้พี่น้องเข้าในวันอังคารครับ ได้ถืกวันอังคารดับแฮ่งดี แต่ว่าคันบ่ได้ให้มันเข้า
ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับผมหมอแคนเต๋าคือเก่าคือเดิมแล้วครับพี่น้อง ก็ห่างหายกันไปโดนแน่พี่น้อง ก็ติดธุระหลายอันหลายแนวครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเข้าตอกสั่นหนูครับ ตามที่พี่น้องขอเข้ามาจากเบิ่ง ผู้ใดเฮ็ดตอกบ่เคยหมาน ไปสั่นบ่เคยเข้า บ่เคยได้หนูจักเทื่อ ให้เขามาเบิ่งครับ เบิ่งคลิปนี้พี่น้องสิเบิ่งแล้วพี่น้องสิเข้าใจสิอ๋อเลยครับว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งดัง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งดิ้นล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหมาน ล่ะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิอาถรรพ์ครับ วิธีเฮ็ดตอกนี่ ตอกนี่ผมใช้มาหลายครับ หลายค่ายหลายอาจารย์ ทั้งตอกเจ้าของเฮ็ดเอง เพิ่นว่าอันตัวนี้ดี ก็เอามาเปลี่ยนกัน เอาแลกกัน มาเฮ็ดลองเบิ่งครับ บ่หนีกันพี่น้อง ตอก ก็ว่ามันดีทุกๆอาจารย์นั่นแหละครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่มันสิเฮ็ดยาก เพราะว่ามันเข้าแอวบ่เป็น เข้าตอกบ่เป็นครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องเฮ็ดครับ ก่อนเฮาสิเฮ็ด เฮาก็มาเบิ่งตอกก่อนครับว่ามีจักชนิด มีจักประเภทครับ ตอกหลักๆที่ผมเฮ็ดใช้สิมีอยู่สามอย่างสี่อย่างครับ อันนี้ตอกเนื้อธรรมดาครับ เสียงตอกเนื้อธรรมดาครับ แต่ว่าเสียงมันนี่ว่ามันติวครับ เพราะว่ามันไม้มันแก่แฮงครับ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง นี่ตอกเนื้อธรรมดาครับ อันที่สอง ตอกติวครับอันนี้ นี่ครับตอกติว ตอกติวเม็ดแตงครับอันนี้ แต่ว่ามันเป็นแบบหนาครับ แบบบางๆกลางๆ อันนี้ตอกติวครับ เสียงก็สิแป้งๆนะนิดนึง เสียงตอกติวเม็ดแตง ติวน้อยครับ บ่แม่นเปียใหญ่เด้ เปียประมาณจัก 3 มิล 4 มิลนี่แหละ 3 มิลนี่แหละ อันนี้ตอกติวครับอันนี้ แล้วก็มีตอกเม็ดแตงน้อยครับ เป็นตอกเนื้อ แต่ว่าเป็นเม็ดแตง เป็นเส้นน้อยครับ อันนี้เส้นน้อยแฮง ประมาณ 2 มิลครับ เส้นมัน นี่ครับ ให้เบิ่งก่อนครับว่ามีจักอัน แล้วก็มีตอกไต้ติวครับ นี่เสียงไต้ติวครับ ประมาณนี้พี่น้อง มีสี่อย่างที่ผมเฮ็ดครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องเฮ็ดตอกเนื้อธรรมดาครับ สำหรับมือใหม่ คันเฮาไปสั่นตอกติว มันเข้า หนูมันเข้ามา มันบ่ใคร่อยากหยุดครับ ตอกอันนี้ มันอ่อยยาก คันมือใหม่ คันมือเก่านี่สำบายครับ คันใช้เป็นแล้วใช้ดีครับ ตอกติว แต่คันใช้ใหม่ๆนี่ แนะนำให้เฮ็ดตอกเนื้อธรรมดาครับ ตอกแบบนี้ หนูมันสิเข้าง่าย มันสิหยุดง่าย เฮาได้ยิงครับ คันหนูมันแล่นบ่หยุด มันก็บ่ได้ยิงครับ ก็บ่หมานครับตอก คันตอกมันหมานแล้ว คันสั่นปุ๊บนี่ ตอกอยู่ไสมันสิมาฮอดหั่นครับ หนูมาฮอดตีนเฮา เฮาเอาจี้ลงตีน มันก็มาอยู่ตีนเฮานี่แหละ นี่พี่น้อง ให้เฮ็ดตอกแบบนี้ก่อนครับ สำหรับมือใหม่ เฮาเฮ็ดอันตัวนี้เป็นแล้ว เฮาอยากเฮ็ดตอกติวก็เฮ็ดคือกันบัดนี้พี่น้อง แต่เพียงแต่เปลี่ยนเป็นติวซื่อๆ วิธีเข้า วิธีหยังก็เฮ็ดคือกันเบิดครับ เอาแบบง่ายๆครับพี่น้อง เข้าง่ายๆแล้วก็ให้มันหมานครับ บัดนี้เฮามาเบิ่งอุปกรณ์ เบิ่งอุปกรณ์ก่อน ว่าเฮามีหยังแหน่ครับอุปกรณ์ เฮาต้องเตรียมแกนตอกครับ แกนตอกเหลาอย่างดีลนไฟ ดัดให้ซื่อที่สุดตรงที่สุดครับห้ามงอเด็ดขาดแกนตอกงอบ่ได้ ลนไฟแล้วก็กระดาษทรายลูบครับนี่ ผมลูบแล้วครับนี่กระดาษทรายลูบให้มั่นเลยครับแกนตอก นี่เฮาเอา ให้ลดกว่าตอกเฮาจักหน่อย อุปกรณ์ต่อไปก็แม่นเส้นตอกเฮาครับนี่ พี่น้องเส้นตอกเฮาเหลาไว้แบบนี้ครับ วิธีเหลาผมก็ลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ วิธีเหลาเส้นตอกสั่นหนูครับ วิธีทำเส้นตอกสั่นหนูผมลงให้พี่น้องเบิ่งตาโดนนั่นละพี่น้องไปเบิ่งค้นเบิ่งครับเฮ็ดจังไดมันจังสิมีแอวจังซี่ครับนี่เหลาให้มันเป็นแอวจังซี่ครับเหลาตอกสั่นหนูนี่ ผมลงให้แล้วครับลง วิธีทำเส้นตอกสั่นหนูนี่แหละคันผมจำชื่อมันบ่ผิดคลิปที่ผมลงให้เบิ่งแล้วก็วิธีเลือกไม้ไผ่ครับไผ่ชนิดไหนบ้างที่ใช้ทำตอกสั่นหนูผมลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องไปเบิ่งเอาครับพี่น้องมักชนิดใดพี่น้องก็เลือกเอาครับ นี่ครับ เขามีแกนตอกมีตอกแล้วบัดนี้มีเชือกแบบนี้ครับ นี่ เชือกได้ลัง3ลัง6ก็แล้วแต่พี่น้องครับตอนผมใส่ลังมันลัง3แล้วนี่ลัง6ลัง6ครับนี่ ตัวนี้เป็นลัง6ครับ แต่ว่ามันใหญ่อยู่ครับนี่แต่มันบ่มีผมใส่ตัวนี้ซื้อธรรมดาใส่ลัง3หรือลัง2ครับใส่ แต่ผมดึงแห้งมันจะขาดครับได้หน่อยผมสิใส่แต่ซุ่มเส้นใหญ่ๆแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่ให้ใหญ่เกินพี่น้อง แล้วก็มีกาวฮ้อน นี่ครับ ไว้ทยอด เดี๋ยวเขาจะให้พี่น้องเบิ่ง ใกล้เอากล้องมาทั้งพี่ครับ บัดที่พี่น้องที่ว่ามันคือที่ฮู้ว่าตอกเจ้าของเขาดีบ่เขาดีครับ อันนี้ผมก็ ไปสั่นกินมาหลายแล้วครับ อันกับตอกนี่ แล้วก็ตอกพื้นผมก็ใช้มาหลายค่ายแล้วครับนี่ตอกทั้งขอนแก่นครับ ฮู้จักพ่อฮู้จักเบิดครับว่าแนวทางตอกมันไปจังไดอันนี้ตอกชัยภูมิครับ ชัยภูมิหรือ หนองบัวแล้วผมก็จำบ่ได้ตัวนี้ นี่เอาผู้ใดเคยใส่นี่ครับ นี่คู่ละ400เด้อครับนี่เพิ่นขาย นี่ตอกเพิ่นครับนี่ผมก็ใส่มาหลายค่ายครับพอจับทางถือแล้วว่าโอ้อันใดมันเข้าดีเสียงมันดีครับเข้าดีทุกค่ายครับตอกคันค่ายแบบ มือเก่าๆที่เขาเจ้าเฮ็ดใส่มาคักแล้ว นี่ตอกทางขอนแก่นครับให้พี่น้องเบิ่งบัดที่ว่าดีเจ้าของอยู่ของหั่นนะ นี่ของพื้นก็ใช้ได้ครับนี่แลกเปลี่ยนกันมาครับ เอาบ่เอาหลายอย่าห่างครับมาเบิ่งวิธีเขาบัดนี้พี่น้อง
เอา มาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเข้าตอกครับ เข้าจั่งใดมันจั่งสิหมาน เข้าจั่งใดมันจั่งสิอาถรรพ์ครับ วิธีเข้าตอกนี่ อันนี้สูตรเข้าตอก ให้พี่น้องเข้าในวันอังคารครับ ได้ถือวันอังคารดับแห่งดี แต่ว่าคันบ่ได้ให้มันเข้า ให้พี่น้องเข้าทางแรมครับ ขึ้นแรม1ค่ำ2ค่ำหยังไปหั่นแหละครับ อันนี้ตำรามันครับ เข้าทางแรมไปหาดับครับ ถืออังคารดับ ดับคือมันเป็นมื้อ 15 ค่ำครับ ดับแรม 15 ค่ำหรือแรม 14 ค่ำครับ นั่นเขาเอิ้นมื้อดับครับ มันสิขลังแล้วมันสิหมานขนาดเลยครับ ตอกคันเข้าได้อังคารดับครับ แต่คันเข้าบ่ได้ก็เอาวันอังคารจั่งซี้ครับนี่ เอาเป็นวันอังคารครับ เข้าแต่วันอังคาร เวลาผีตกป่าเป็นต้นไปครับ เข้าตอก ผีตกป่าคือหลังจากบ่ายไป ใส่ได้ครับ ไปหายามมื้อแลงนี่ อันนี้ประมาณเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครับนี่ ใส่ได้ครับ มันจั่งหมานครับ ตามตำรามัน อันนี้ผมเข้าไปแล้วข้างหนึ่งครับนี่ ที่เข้าพี่น้องเบิ่งอีกข้างหนึ่งครับ อันนี้เคล็ดลับมัน ว่าเข้าเวลาใดครับ บัดนี้พี่น้องเตรียมแกนตอกครับนี่ เหลาให้มันสวยปลายจั่งซี้จักหน่อย นี่ครับ ให้มันกลมๆครับนี่ กาแกนตอกนี่เฮาสิเอาส่ำใดครับนี่ อันนี้เฮ็ดให้ละเอียดเด้อครับนี่ มันสิได้จัก EP ก็อย่ามันพี่น้อง แกนตอกนี่ให้เอาส่ำเส้นตอกครับ เส้นตอกเฮาส่ำใดเอา เฮาสิเอาใส่สี่เส้น ชั้นแรกครับ เอาตอกใส่สี่เส้น เฮาก็ต้องเหลาแกนตอกให้มันได้พอดีสี่เส้นครับนี่ สี่เส้นบ่ให้มันคี่กันครับนี่ ชั้นแรกนี่ นี่พี่น้องเหลา เอาตอกทาบใส่จั่งซี้ครับ แต่งใส่ให้มันได้สี่เส้นครับนี่ นี่มันสิพอดีครับนี่ นี่ชั้นแรกครับ ชั้นแรกเฮาสิเข้าสี่เส้นครับ เฮาสิเข้าตอกทั้งเบิดสี่ชั้นครับพี่น้อง แต่ว่าเข้าสามเทื่อเข้า แต่ว่าให้มันเป็นสี่ชั้น ชั้นสุดท้ายเฮาสิเทิร์นกันครับ ตาตอกกับคนละไอ้ความแข็งความอ่อนที่บ่คือกันครับ แต่ละชั้นนี่ ชั้นแรกสิอ่อนกว่าหมู่ครับ นี่ประมาณนี้ บัดนี้ฮะ ตอกนี่ยาวส่ำใดครับนี่ 41 เซนครับ ที่ผมเข้า คันพี่น้องบ่เข้าใจก็ไปเบิ่งวิธีทำเส้นตอกสั่นหนูครับ วิธีเหลาเส้นตอก ผมเฮ็ดไว้ให้เบิ่งแล้วว่าเหลาเอายาวส่ำใด เฮ็ดอ่อนส่ำใด เฮ็ดแอวมันหม่องใดครับ ผมเหลาไว้ให้เบิ่งแล้ว นี่ก็สิให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับว่าชั้นนี้เอาแอวหม่องใดครับนี่ แต่ว่าคร่าวๆให้พี่น้องเหลาแกนมันนี่ให้มันเข้าได้สี่เส้นครับ อันที่แรกนี่ สี่เส้นให้มันแจบกันพอดีครับ บ่ให้คี่กัน แล้วก็บ่ให้ห่างเกินแบบนี้ครับนี่ นี่ คันแกนใหญ่หลายก็บ่ดีครับ ให้มันปิดกันมิดพอดีครับนี่ สี่ชั้นนี่ สี่เส้นนี่ นี่ประมาณนี้พี่น้อง ตอกเฮา 41 เซนครับ แกนตอกนี่เอา 40 ครับนี่ ให้ลดลงเซนหนึ่งพี่น้อง เอาวันนี้สิพาเข้าครับนี่ ก่อนพี่น้องสิเข้า ชั้นแรกเฮาสิเข้า 20 เซนครับ นี่ปลายตอกครับนี่ นี่ปลายตอก เดี๋ยวแทกลงมาปุ๊บนี่ นี่มันสิลื่นกันครับนี่ครับนี่ แกนตอก หรือสิเอาลื่นลงมาหลายกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่พี่น้อง แต่ว่าสูตรของผมสิเอาส่ำนี้ครับ บัดนี้ 20 เซน เฮาวัดเส้นตอกครับ อย่าไปวัดแกนตอก วัดเส้นตอกได้ 20 เซน พี่น้องก็หมายไว้เลยครับ นี่ ใส่ละเส้นตอก นี่20 เซนครับ เดี๋ยวผมจะขีดไว้ก่อน นี่หม่องแรกครับ หม่องที่เฮาสิเข้า ก็ประมาณเครื่องตอกเฮาแหละพี่น้องเครื่องตอกเฮาเพราะว่าตอกเฮามัน41ครับ นี่ บัดนี้ตอกเฮานี่เฮาเหลาไว้นี่มันสิท่อกันเบิดทุกเส้นครับนี่ อ่อนแข็งมันสิท่อกันเบิดทุกเส้น บัดนี้สั้นแรกเฮาต้องเอาตอกมาขูดอีกพี่น้อง เอาตอกมาขูดอีก ขูด พี่น้องหมายไว้เลย20 เซนครับปึ๊บบัดก่อนเฮาสิเข้าเฮาเอามีดมาขูดครับนี่ ขูดหม่องนี้ครับนี่ ขูดลงมาหาฮอด20 เซนเฮานี่ ขูดนี้ แต่เก่าเฮาเหลาแอวมันสิอยู่พี่ครับนี่คันเหลาไว้หลายๆนี่แต่ตอนเฮาสิเข้าสั้นแรกนี่เฮาขูดตรงนี้ครับนี่ ขูดให้มันอ่อนครับ อ่อนก็บ่แม่นอ่อนแห้งเด้อ่อนล่ะพี่น้องสะบัดเบิ่ง นี่จับหม่อง20 เซนนี่สะบัดเบิ่งครับนี่ มันได้ประมาณนี้บัดนี้เฮาเข้าแล้วเฮาจังแต่งอีกครับ ได้ประมาณนี้ประมาณนี้เอาบ่นี่ กับพี่น้องว่ากูมักแข็งซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่ครับนี่ถ้าผมเอาซ้ำนี่ครับ บัดนี้เส้นอื่นพี่น้องก็เฮ็ดคือกันครับนี่ เส้นนี้ได้20 เซนพี่น้องก็เอามา ย่ำขูดพี่น้องก็เอามาแทกใส่กันพี่น้องก็สะบัดเบิ่งมันสั้นพร้อมกันครับนี่ คันสั้นพร้อมกันแสดงว่ามันแข็งอ่อนท่อกันครับคันเส้นใดเส้นหนึ่งดิ้นกว่าแสดงว่าเส้นนั้นอ่อนกว่าพี่น้องก็ ขีดไว้แล้วเส้นนี้ได้แล้วพี่น้องก็เอาเส้นใหม่มาขูดพี่น้องก็สั้นเบิ่งคือกันครับนี่ สั้นคือกันนี่ เส้นนี้อยากอ่อนกว่าครับนี่เส้นที่เฮาหมายไว้นี่เฮาก็ขูดเส้นนี้ลงจักหน่อยนี่พี่น้องนี่ ให้เบิ่งแบบละเอียดเด้ครับนี่ มันสิได้แล้วจาก EP ยามันครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดบ่เป็น นี่ ให้มันได้4 เส้นครับที่แรก บัดนี้เฮาสิพาพี่น้องเข้าครับบัดนี้ อันนี้สั้นต่อไปก็เฮ็ดคือกันพี่น้องแต่ว่ามันสิยับลงมาอีกเดี๋ยวว่าสิยับจากเส้นเฮาจังเบิ่งไปเรื่อยๆครับ คันพี่น้องเบิ่งเข้าใจนี่เป็นเลยครับหมานพร้อม นี่เข้าตอก พี่น้องเบิ่งไม้ตอกนี่ให้มันซื่อครับบ่ให้มันบิดห้ามให้มันงอครับนี่มันงอบ่นี่ นี่บิดนิดนึงครับมันบิดมันดัดบ่ได้ครับมันบางแล้วคันมันบิดนิดนึง เฮาก็ต้องเอามันทางบิดนี่ครับทางที่มันบิดนี่ ให้มันบิดไปทางเดียวกันครับเอาเส้นไม้มาใส่ มันบิดไปทางนี้ให้มันบิดไปทางเดียวกันห้ามให้มันขัดกันนี่ครับคันมันขัดกันจังซี่มันบ่หมานครับตอกนี่ ต้องให้มันบิดไปทางเดียวกันนี่ปึ๊บมันล้มไปทางพุ่นมันก็สิล้มไปทางเดียวกันครับ ห้ามเฮ็ดให้มันสับขัดกันครับต้องเบิ่งทางตอกพร้อมแต่ว่าพยายามหาไม้ตรงๆครับนี่เห็นบ่ตัวมันตรงนี่ คันตรงๆมันสิบ่ขัดกัน มันสิบ่ดังครับ มันสิบ่ทำงานทุกตัวนะ เอาเฮาหมายไว้แล้ว20เซนเดี๋ยวมันสิเอาผ้าเข้าบัดนี้ครับ เอามาพี่น้อง อธิบายไปแล้วว่าเหลาแอวมันจังไดครับพี่น้องก็เฮ็ดตามนั่นแหละก็หมายไว้ครับ20เซนครับสั้นแรก ตอกเฮา41ครับเฮาเข้า20เซนเฮาก็เบิ่งทางตอกเลี้ยงตอกไปเลยครับนี่เลี้ยงแบบนี้ครับเลี้ยงตอก นี่มันเปิดไฟเด้อพี่น้องมันอากาศมันครึ้มครับมื้อนี้มันลมหนาวเข้ามาใหม่ พี่น้องก็เลี้ยงไปอย่าห้ามให้มันเต็งกันครับ ตัวนี้คือกันเบิ่งทางตอก ตอกบิดไปทางใดล้มไปทางใดครับ ให้มันล้มไปทางเดียวกันครับตอกเฮาน่ะ มันจังบ่ขัดกันหัวมันจังบ่ขัด นี่4เซนพี่น้อง นี่ก็เอากระแทกลงแบบนี้ครับนี่ ปึ๊บลงแบบนี้ครับ มันแจ้งบ่ล่ะนี่เห็นหุงบ่ กระแทกให้ตีนมันทอกันครับปลายกับยามันบ่ลื่นกันปานใดดอกเพราะว่าเฮาตอกเฮาตัดมาทอกันอยู่ นี่พี่น้องเห็นซี่ครับนี่ เลี้ยงใส่กันไป บัดนี้เอาเชือกมาเคี่ยนครับสั้นแรก มันดังไปนี่ นี่ครับเฮาขูดมันบ่ทันได้ดอกครับนี่เดี๋ยวสิพาแต่งอีกวิธีแต่งผมสิบอก เอาบัดนี้เอาเชือกได้ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมบอกอุปกรณ์เฮาหั่น เอามาเคี่ยนนี่ครับนี่ เคี่ยนหม่องไม้เฮานี่ แต่ว่าสั้นแรกอย่าดึงแห้งเด้อพี่น้อง คันดึงแห้งนี่มันสิแตกครับเพราะว่าไม้มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่ สั้นต่อไปเฮาจึงดึงแห้งครับ มัดไปซะก่อน
บ่ใช่บ่มื้อนี้ บ่ใช่บ่
พี่น้องเคี่ยนซื่อๆนี่ครับเคี่ยนให้มันอยู่นี่ เคี่ยนมัดจังซี่ครับ เคี่ยนใส่หม่องเฮาไม้ไว้ละ20เซนครับสั้นแรกครับนี่ นี่มันเริ่มดังแล้วเห็นบ่นี่ ขนาดบ่ทันแต่งเด้ครับนี่ แต่คันผมเฮ็ดอีหลีผมก็ เหลาตอกไว้แล้วผมก็เข้าเอาเลยครับมันบ่ค่อยได้แต่งเพราะว่าเฮารู้จักแล้วว่าเฮามันต้องเอาตอกส่ำใด อันนี้พี่น้องเฮ็ดใหม่เดี๋ยวผมสิบอกแต่งว่าคันยามเสียงมันบ่ได้เฮาสิแต่งจั่งใดมันจั่งเสียงมันจั่งสิได้ครับมันจั่งสิสั่น เอาก็ดึงให้มันแน่นแหน่จักหน่อยแต่ว่าอย่าแน่นแรงครับแน่นมันสิแตกแปะโลดมันสิโกบเข้าครับบัดนี้
ผู้ลางคนเพิ่นก็สิสอดเข้านี่ครับนี่เอาตัวนี้มาเกี่ยวสอดครับ แต่ผมบ่สอดครับมันตีโพดตอกมันตีโพด ผมสิเข้าแบบนี้เลยผมเข้าสูตรผมเข้า บัดนี้เฮาก็พันลงมาฮอดพี่ครับพันลงมาฮอดทางพี่ พันไปเรื่อยครับนี่พันได้หม่องนี้แล้ว พันได้หม่องนี้แล้วครับนี่ เฮามัดไว้ครับบัดนี้ มัดไว้ มัดก็มัดยักธรรมดานี่ล่ะมัด กะว่ามันอยู่นี่ล่ะ นี่ดึงไว้ครับ เอาดึงไว้แล้วพี่น้องพันมาทางพี่ครับบัดนี้ พันมาทางนี้พี่น้องดึงแห้งๆครับดึงให้มันแตกเลยครับตอก นี่ ดึงให้มันแตกเอามือบีบมันแตกเลยครับ แต่ว่าทั้งเทิงอย่าให้มันแตกดิทั้งเทิงขึ้นมาจากเสียขึ้นมานี่ ให้มันแตกทั้งใต้ครับนี่ นี่มองทั้งมาที่เป็นด้ามมันนี่ให้มันแตกครับ ดึงเขามันแตกเลยครับตอกมันกลมอุดรูดพุ่นครับ มันบ่กลมบ่ได้กัดยามันดอกมันสั้นแรกครับมัน4 เซนสั้นต่อไปมันหักสิกลม บีบเลยครับบีบมันแตกเลยตอก มันจังสั้นต่อไปมันสิเข้าง่ายคันตอกมันแตกสั้นนี้แล้วครับนี่ สั้นต่อไปมันจังสิกลมพี่น้อง จะเห็นสัตว์บ่เห็นสัตว์ดอก เอาผมสิเกี่ยวแบบนี้ให้เบิ่ง พี่น้องจังสิเข้าใจ มันทายผู้เดียวมันเฮ็ดยากยากเด้พี่น้องเอ้ย ดึง เลยครับ แน่ขาดซ้ำ ขาดกระต่อเอาพี่น้อง หมันครับคู่นี่คันได้ต่อนี่ ได้ต่อเสียกนี่ ผมดึงแห้งครับคันใส่เสียกได้ล่างสองนี่บ่ได้ ขาดเบิดผมเห็น ผมจะดึงเขาจนมันแตกกลมอูรูดครับทั้งใต้นี่ ต่อทั้งเทิงหามให้มันแตกด้วยครับแตกบ่ได้ทั้งเทิง ตีนบ่ทอกันตัวนี้ได้ต่ำลงเลยนี่ พี่น้องก็หันขึ้นมา หันขึ้นมาแล้วก็มามัดไว้นี่ครับนี่ มัดยักยักไว้นี่ครับ เกี่ยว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 ไปซื่อๆเนี่ยมันบ่หลุดดอก เดี๋ยวจังเอากาวหยอดครับเขาก็มัดไว้ครับนี่ มัดไว้ มัดดึงไว้
มัดดึงไว้ครับ บัดนี้เรามาจัดตอกเราครับนี่ มันล้มไปทางใดหลายมันตรงบ่ อย่าให้มันล้มไปข้างใดข้างหนึ่งครับให้มันตรง เส้นใดล้มเราก็ยู่มันไปครับเพราะว่ามันยังจัดได้อยู่นี่ ตีนมันนี่ต่ำลงครับนี่ ให้มันทอกันนี่ เอาสั่นเบิ่ง ได้ไป บ่ทันได้ครับนี่ ก็ดังอยู่ดอกแต่บ่ทันดังครับ นิดนึงครับเดี๋ยวสิพาแต่งครับบาดนี้ เอาเป็น EP เอาเที่ยละสั้น EP ละสั้นก็ได้ครับมันจังเข้าใจ เอาเดี๋ยวสิพาแต่งครับ เอาพี่น้องทวนให้ครับ เขาที่แรกวัดจากปลายลงมาหา หม่องเฮามัดที่แรกนี่20เซนครับพี่น้องเขาที่แรกบัดนี้เฮาสิพาแต่งครับนี่เฮามัดแล้วแล้วครับนี่เฮาเกี่ยวแล้วแล้วนี่ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็บ่เข้าใจก็ จังไปเบิ่งอีกชั้นต่อไปครับเฮาสิเข้าทั้งเบิด4ชั้นครับตอกเฮา นี่บัดนี้เฮาสิเอากาวหยอดไว้ครับกาวมาหยอดนี่ กาวฮ้อนครับนี่หยอดเลยนี่ เจ้าก็อย่าหยอดหลายเกินเด้อพี่น้องเด้อ หยอดให้มันแข็งครับบัดนี้ก็หยอดหม้องสุดท้ายนี่ครับเพราะว่าเฮาเกี่ยวผูกๆไว้ซื่อๆจังบ่หลุด หลุดก็บ่ออกหรอกว่ามันอยู่ในอยู่ จังเฮาเฮ็ดง่ายเฮาล่ะว่า มันใกล้สิได้แล้วครับเอาติดมือติดมือ ห่วย เอาบัดนี้เฮาสิแต่งพาพี่น้องแต่งครับ เสียงซ้ำนี่มันได้ไปนอ ก็พอได้อยู่ครับนี่คันฟังซ้ำหนึ่งแต่ว่าผมก็ยังบ่ทันคัก แต่งอีกครับ แต่งแนวใดครับบาดนี้ เอามีดนี่ครับ มีดอิโต้เฮานี่ พี่น้อง เขาพี่น้องเฮงซี่ครับขูด แต่ละเส้นนี่ครับขูดเหลี่ยมมันพร้อมนี่ ขูดมองนี่ครับช่วงจากมองเฮามัดมาหานี่ให้มันมองแอวมันนี่ครับเพิ่นเอิ้นแอวตอกครับ น้องขูดไปก่อน นี่ ขูดแบบนี้ครับ ขูดไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าจะขูดหลายเด้จะขูดเทีละหลายเด้ขูดเทีละหน่อยแล้วก็สั่นเบิ่งขูดเทีละหน่อยแล้วก็สั่นเบิ่งครับตัวใดบ่ดิ้น ตัวเฮาสั่นเบิ่งสิ ตัวใดบ่ดิ้นนำหมู่แสดงว่ามันแข็งขูดครับนี่ ขูด เส้นตอกผมนี่ขูดไปทั่วที่บ่ได้ครับเพราะผมลงกระดาษทรายแล้วจังเอามาเข้า ตอกผมสิผัดกระดาษทรายทุกเส้นครับ คันบ่ผัดบ่คัก เสียงบ่ใสครับบ่แจ้ง สิเฮ็ดขุนค่อยย้วยอยู่หั่นโอ้ยบ่เข้าท่าพี่น้อง ต้องแบบนี้ครับ เอา นั่น มันก็ทรงอ่อนไปแล้วครับบัดนี้ นี่พี่น้อง ก็อย่าให้มันอ่อนแห้งครับกะว่ามันดิ้นนี่นี่นี่ นี่มันกระดิกซ้ำนี่ครับนี่ ได้แล้วครับนี่ คันอ่อนแห้งมันสิย่านครับมันการกระทบกันมันสิซ่ามันสิบ่รั่วครับ คันเฮาเฮ็ดได้มันสิรั่วเร็วๆครับ นี่อันนี้มันหลายชั้นครับมันหนักชั้นนี่คันเฮาสั่นข้างนอก นี่มันสิรั่วครับ นี่ นี่ครับ นี่เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบคือกันครับ ตัวใดมันขัดมันแข็งพี่น้องก็ขูดออกครับขูดแล้วอันนี้ขูดให้เบิ่งเป็นอันนั้นซื่อๆพี่น้อง พอพี่น้องเข้าใจ ขูดแล้วให้เอากระดาษทรายครับมาขัด ขัดแต่ว่าระวังเด้ครับ ขัดนี่ขัดมือใหม่ให้ขัดไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ ห้ามสวนขันสวนหักตับ แต่ว่าผม มันเฮ็ดลึงแล้วผมก็เขาพ่อฮู้จักนะว่าต้องใส่มือส่ำใดครับ นี่ บัดนี้บ่ต้องขูดครับบัดนี้คันเสียงมันบ่ได้เอากระดาษทราย หาเอา หาเรื่อยๆครับใจเย็นๆพี่น้องเฮ็ดตอกนี่คันอยากได้ดี กระดาษทรายหาเอวมันครับ นี่ ทั้งปลายมัน กระดาษทรายกำครับ กำห้ามยู่ถอยคันเฮ็ดบ่เป็นให้ไปทางหน้าอย่างเดียวครับ คันยู่ถอยมันสิขาดครับแต่ผมยู่ได้อยู่เพราะผมรู้จักหลักการมันแล้ว ว่ากำไว้จั่งใดครับที่แรกผมเฮ็ดมันก็ขาดทิ่มเหมือนกันครับ ลบเหลี่ยมมันครับนี่ ตอกมันสิดังดีมันสิเสียงใสครับ นั่น ได้แล้วพี่น้องนี่ เสียงสั้นแรกครับ ขันมักอ่อนเก่าอ่อนก็นี่มักสั้นง่ายๆตอกผมนี่มีแบบอ่อนแบบแข็งมีเบิดครับแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันสิสั่นง่ายเบิดทุกคู่ครับ เพราะว่าผมสิแต่งเอาอีกเทื่อนึง นี่ แต่งจังซี่แหละนี่พี่น้องนี่ แต่ว่าสั้นในเราต้องแต่งให้มันได้แต่ที่แรกเด้ครับ สั้นสุดท้ายมันจังแต่งง่ายเพราะว่ามันอยู่นอกคันแต่งสั้นในบ่ได้นี่สิมาแต่งที่หลังแต่งยากครับสั้นใน พี่น้องต้องแต่งสั้นแรกแต่งให้มันได้เลยครับนี่เสียงกะว่าได้แล้วเนาะนี่ประมาณนี้พี่น้องนี่ตอกสั้นแรกครับมานี่สั้นที่สองผมสิบอกว่าเอาลงมาซ้ำใดครับ สั้นที่สองสั้นต่อไป เอา ได้จักนาทีหรือบุญเอาคลิปนี้ตัดออกเป็น EP 1ครับนี่เข้าตอกสั้นแรก เดี๋ยวสั้นที่สองสั้นที่สามเดี๋ยวเอาเป็นอีก EP 1มันจังสิเข้าใจครับขันยาวหลายกับเบิ่งบ่จบพี่น้อง นี่ครับ ขันพี่น้องเข้าสั้นแรกได้ซ้ำนี่ถือว่าได้การแล้วครับ ได้การแล้วนี่
คันมักอ่อนกว่านี้ก็เอาอ่อนกว่านี้ก็ขูดแอวมันนี่ล่ะนี่ปลายมันนี่บ่ต้องไปขูดครับนี่ นี่มันสิหนาประมาณนี้ครับปลายตอกนี่ หนาประมาณนี้ บ่แม่นตอกบางเด้ครับนี่ ตอกหนาแข็งครับนี่ตอกสูตรนี้ สูตรนี้เข้าดีพี่น้อง มือใหม่สั่นเข้าดี มือเก่าก็สั่นเข้าดีแต่ว่าเขาเจ้าเป็นหยังจังมักไปใส่ตอกติวเพิ่นว่ามันทนหมอกบ่เกี่ยวพี่น้อง คันลงแลกคือผมนี่ จุ่มได้ฮอดน้ำครับนี่ นี่ ลงแลกอันนี้ติวครับนี่ ติวนี่ละแฮงบ่ดีซ้ำหมู่เว้าพื้นบ่ดีย้อนหยังครับเอาไปตากแดดมันโกบครับนี่ได้ดัดใหม่ แต่ซุมนี่ตากแดดบ่โกบครับ นี่ ซุมมันตอกเนื้อนี่ ตากแดดบ่โกบพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ จังพ้อกัน EP ต่อไป ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งต่อกันไปเลยครับแต่ว่าแยกให้ซื่อๆมันจังเข้าใจครับมันจังเบิ่งง่าย สั้นต่อไปสั้นที่2ครับพี่น้องก็เฮ็ดนำไปแล้วก็ไปเบิ่งสั้นที่2แล้วก็สั้นที่3ต่อไปครับ สิให้เบิ่งจน เอาว่านใส่พุ่นนะครับว่าเอาว่านหยังใส่มันจังขลังมันจังอาถรรพ์ครับแต่เบื้องต้นผมก็บอกไปแล้วว่าเฮ็ดมื้อใดมันจังอาถรรพ์เฮ็ดจังใดมันจังขลังครับ เอา EP ต่อไปพี่น้องพ้อกันครับ